สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับผม วันนี้นะครับวันที่ สิบแปด สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันประวัติศาสตร์ของตระกูลชินวัตร ซึ่ง ได้กลับไปอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตาและยังมีชีวิตอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นภรรยา ไม่ว่าจะเป็นลูกสาว ไม่ว่าจะเป็นลูกชายไม่ว่าจะเป็นลูกเขย แล้วก็หลานๆพร้อมหน้าพร้อมตากันครบ เป็นวันประกาศชัยชนะ ของคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งจะเป็นคนธรรมดานะครับโดนรัฐประหารครั้งแรก ก็ม้วนเสือ ไปเรียบร้อยแล้ว แต่นี่ตอนโดนครั้งแรก ก็สู้กลับมา ประกาศชัยชนะ ให้น้องสาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็โดนครั้งที่สอง ก็ยังสู้อยู่จนมีวันนี้ แล้วก็เหลือคนหนึ่งนะครับคุณยิ่งลักษณ์ว่าจะได้กลับบ้านกลับประเทศ เมื่อไหร่ เดี๋ยวก็ดูกัน นะครับผม แต่วันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณชินวัตร เพราะว่ามี พูดกันเยอะละ คนที่ชอบคุณทักษิณชอบพรรคเพื่อไทยก็ชื่นชม ก็ดีใจ นะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรข่าว หรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน คนที่เกลียดคุณทักษิณคนที่เกลียดพรรคเพื่อไทย ก็จะโจมตี เหมือนกันกรณี เดียวกัน อะไรผิดอะไรถูกไม่มีหรอกครับ มันมีแต่ความสะใจมีแต่ความดีใจ ก็เท่านั้นเอง ก็มีคนเอาไมค์ไปจ่อปากรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกุล แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เหมือนนายกน้อยครับดูแลมหาดไทยเนี่ย ท่านก็ตอบได้แบบชาญฉลาด แล้วก็กล้าที่จะตอบไม่กลัวทัวร์ลง ท่านบอกว่ามีโอกาสนะครับเมื่อคุณทักษิณได้ รักษาตัวเรียบร้อยแล้วได้พักผ่อนเรียบร้อยแล้วจะเข้าไปกราบท่าน นักข่าวบอกว่าจะเข้าไปหาไหมจะเข้าไป แสดงความยินดีไหมคุณอนุทินบอกว่าจะเข้าไปกราบท่านครับกราบครับ โอ้คำนี้มันเหนือ เหนือกว่าการไปแสดงความยินดี เหนือมากๆเลย แล้วก็บอกว่า ในเป็นอดีตเจ้านายเก่า คุณอนุทินจะพูดถึงคุณทักษิณว่าเป็นเจ้านายเก่าเจ้านายเก่าอยู่เรื่อย ในการสัมภาษณ์ถึงคุณทักษิณ คุณอนุทินก็จะไม่พูด จะไม่พูดถึงไม่ต่อว่าไม่แซะก็บอกว่าเจ้านายเก่า นี่แหละครับความที่ เป็นจุดเด่นนะของคุณอนุทินชาญวีรกุล แล้วตอนนี้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ธรรมดาแล้วนะผมจะบอกให้ ครั้งต่อไปนะ ไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทย จะมาช่วยชิงอันดับหนึ่งกับพรรคก้าวไกลนะ บางทีไม่ใช่แล้วนะ หลังจากที่การเดินเกมของพรรคภูมิใจไทย โดยส่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มาออกมา ลุยเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความจงรักภักดี ทั้งลุยในสภาทั้งลุยนอกสภา ชัดเจนทัวร์ลงไม่สน กูจะเอากูอย่างนี้ มันก็จะทำให้ได้คะแนนนิยมเยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงๆในการเลือกตั้งครั้งหน้าเผลอๆพรรคภูมิใจไทย จะได้ช่วงชิงที่หนึ่งกับพรรคก้าวไกลซะด้วยซ้ำไปเพราะอะไรนะครับ เพราะคนที่รักสถาบัน ก็จะไม่เลือกพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว แล้วจะเลือกพรรคไหนล่ะ รวมไทยสร้างชาติ ก็ไม่รู้จะไปยังไงเลย พลังประชารัฐก็ไม่รู้จะไปอย่างไรเลย นะ ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยนั้นโอ้ยิ่งบ่มีท่าพรรค ไทยภักดีอย่างเงี้ยโอ้ ก็ต้อง ตัวเลือกก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ นั่นแหละเราจะได้คะแนนเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยเพราะคนที่เลือกเนี่ยต้องการเลือกให้มาสู้กับพรรคก้าวไกล ไม่ได้เลือกเอามันอย่างเดียว ก็จะดูซิว่าพรรคไหนสามารถจะต่อกรกับพรรคก้าวไกลได้ ถ้าเกิดพรรคภูมิใจเป็นอันดับหนึ่งก็จะได้จัดตั้งรัฐบาล แต่ถ้าไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งล่ะ ได้เป็นอันดับสอง โดยสามารถชนะพรรคเพื่อไทย ก็จะได้แต่งจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลไง นึกออกปะ แม้จะเป็นอันดับสามก็ตามเถอะ ตัวแปรมันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย ถ้าพรรคก้าวไกลได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่แลนสไลด์ จะรวบรวมไม่ได้ถึงครึ่ง ก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคอันดับสองอ่ะถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยก็จัดตั้งรัฐบาล ก็รวมไม่ได้ครึ่งเหมือนกันถ้าภูมิใจไทยไม่เอาก็ต้องต่อรอง ก็ยอมบายให้พรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี คนนี้แหละครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ ถือว่า เป็นความชาญฉลาด ของพรรคภูมิใจไทยเลยทีเดียว แล้วคุณอนุทินไม่ทะเลาะกับใครครับ ตอนที่ไปพบกับองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณอนุทินก็ไปส่งที่รถ แล้วก็ว่าย่อ นอบน้อมถ่อมตัว โดยไม่สนใจ ใครทั้งสิ้น ถือว่าเป็นเด็ก และนอบน้อมกับผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนอบน้อมตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็น องคมนตรีซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าคุณอนุทินถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเจ้านาย ของคุณอนุทิน คนที่เป็นเจ้านายของคุณอนุทินนั้นมีสามคนครับ คนแรกก็คือคุณทักษิณชินวัตร เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณอนุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่รองนายกสิคุณรัฐมนตรีคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวง สาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณอนุทินก็ถือว่าคุณทักษิณ เป็นเจ้านาย คนต่อมาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณอนุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็นับถือว่าพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้านาย และเจ้านายคนปัจจุบันนี้ก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน เพราะว่าคุณอนุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นั่นแหละครับสิ่งที่เป็นจุดยืนของคุณอนุทินชาญวีรกุล นะครับมามารู้จักท่านกันหน่อยเพื่อเตือนความจำ ท่านเกิดปี สองพันห้าร้อยเก้า นะ คุณพ่อของท่านคุณชาวรัตน์ชาญวีรกุล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณอนุทิน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในตระกูลนี้มีพ่อแล้วก็ลูกเป็นรัฐมนตรีถือว่าสุดยอดจริงๆคุณพ่อของคุณอนุทินก็อยู่ในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ชา เวชชาชีวะนะครับผม ทำธุรกิจบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction ก็คือรับเหมาเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเลยของตระกูลของคุณอนุทิน จบมัธยมที่โรงเรียนอัสสัมชัญ ก็คนพวกผู้ดีมีสกุลก็จะต้องเรียนที่อัสสัมชัญ แล้วก็จบวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออฟสตาร์ นิวยอร์กอเมริกา แล้วก็จบพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โอ้โหคนที่เรียนบัญชีนี่ ไม่ธรรมดาเลยแล้วก็จบบัญชีธรรมศาสตร์นี่สุดยอดเลย น้องชายผมจบบัญชีธรรมศาสตร์ ก็น่าจะรุ่นรุ่นกับคุณอนุทินเนี่ยนะ ไม่ต้องสมัครงานเลยครับ มี paper ให้ปึงหนึ่งให้เลือกเลยจะไปทำงานที่ไหน ก่อนที่จะจบปูนซีเมนต์ไทยบริษัทนู้นเขารับเลยไม่ต้องสมัครงานเลย สุดยอดจริงๆคุณอนุทิน นะครับผม แล้วก็ได้ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากสถาบันพระบรมราชชนก แล้วก็ได้รับพระราชทานยศ กองอาสารักษาดินแดนเป็นนายกองใหญ่ คุณอนุทินเข้าสู่การเมืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัย คุณประจวบชัยสาร อีดี้ ฉายาอีดี้ตัวดำดำปือเลยเหมือนอีดี้อามินนะครับผม แล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยที่ คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยครับแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ห้าปี ชุดแรก แล้วพอได้กลับมาห้าปีแป๊บเดียวนะก็มาเป็นสมาชิกภูมิใจไทยเพราะตอนนั้นคุณพ่อคือคุณ ชาวรัตน์ชาญวีรกุลเป็น หัวหน้าพรรค ย้ายมาจากพรรคพลังประชาชน แล้วก็มาจับมือกับ กลุ่มเพื่อนเนวิน ก็ตั้งพรรคภูมิใจไทยขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ลงสสเป็นบัญชีรายชื่อนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลำดับหนึ่งแต่ก็โมฆะ แล้วพอมาปีต่อมา ก็ได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เพราะอันดับหนึ่งเช่นกันแล้วก็ ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตัวเองก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตอนนั้นคุณอนุทิน ได้โดนจีบ จากพรรคเพื่อไทยนะถ้ามาร่วม ปุ๊บ ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยยกตำแหน่งให้เลย คุณอนุทินไม่เอาผมว่าความชาญฉลาดคุณอนุทินเพราะว่าถ้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ก็ไม่รู้จะอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีจะโดนกรามปรารัฐประหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ทางที่ดีไปอยู่กับขั้วอำนาจเผด็จการดีกว่า นั่นคือความชาญฉลาด ครั้งอีกครั้งหนึ่งของคุณอนุทินแล้วก็อยู่ยาวมาเลยสี่ปี นะครับผม แล้วก็พอปีที่แล้วนะครับก็ ร่วมกับ พรรคเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาล ก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นรองนายกด้วยแล้วก็ควบกันไป นะครับผมนั่นคือคุณอนุทินชาญวีรกุลซึ่งผมเห็นแววเลยในการที่ท่านพูดจะไปกราบคุณทักษิณในวันนี้แววนายกมาลำไรเลย เพราะว่า คุณทักษิณก็คงจะไม่ปฏิเสธนะ ถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายก พลเอกประยุทธ์ก็คงไม่ปฏิเสธนะถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายก แม้กระทั่งคุณเศรษฐาก็ไม่น่าจะปฏิเสธนะถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็ต้องดูว่าจะได้คะแนน กันขนาดไหนแต่ อย่างแย่สุดก็ได้อันดับสามนะ นะหรืออาจจะได้อันดับสองหรืออาจจะได้อันดับหนึ่งก็ได้มีก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยสามพรรคนี่ครับ ที่จะสลับตำแหน่งกันก็ต้องดูไว้ใกล้ๆก่อน ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะครับผม แต่ยังไงก็ตามพรรคเพื่อไทยก็คบกับพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้มีปัญหากับพรรคภูมิใจไทย ก็ดูแล้วก็ไม่มีพรรคไหนมีปัญหากับพรรคภูมิใจไทยเลย นะ นั่นแหละครับ ที่อยากจะเล่าให้ฟัง เอาแบบต้นๆตอนนี้เลยพูดก่อนดีกว่าแล้วเวลาคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วผมก็จะได้โม้ได้เต็มปากว่าวันหนึ่งผมเคย วิพากษ์วิจารณ์เคยคาดการไว้ ว่าเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวผม ได้เจอคุณอนุทิน ก็ไม่กี่ครั้งนะแต่ก็ไม่ได้ทักทายกันเลยก็สวัสดีแล้วก็ยกมือไหว้ ก็แนะนำตัวก็เท่านั้นเองไม่ได้ไปพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจิตจลักษณะ นะ นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับ มาซื้อหนังสือผมนะครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เล่มละ สองร้อยเก้าสิบบาทรวมรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับองค์เทพทั้งหลายไว้ครบถ้วนกระบวนการเลยทีเดียวครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดติดต่อผมได้สามช่องทางครับ ทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเด่นวิสัยทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์ เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็ พระนางพญาสยามครับซึ่งผมร่วมกับสร้างกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเจ้าจำนักศรีบุรพาที่จังหวัดระยอง ปลุกเสกสามวาระครับวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑลศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ทีเดียวนะครับให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทพุทธคุณก็คือ สร้างบารมีครับ เงินเข้าตรงนี้ดิสรพลเช่นเดียวกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาครับไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเองหนึ่งในนั้นก็จะมีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตาครับ ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทช่วยซื้อด้วยนะครับเพื่อสนับสนุนคนบ้านๆที่ทำน้ำหอมแล้วก็สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้จนจบ แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขและขอให้ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้